ทำไมช่วงนี้รู้สึกปวดท้องบ่อยจัง เจ็บตรงกลางท้องเหมือนแสบร้อน บางทีก็คลื่นไส้รู้สึกอึดอัดท้องด้วย อาการแบบนี้เรียกว่าโรคกระเพาะอักเสบ เป็นภาวะที่เยื่อบุกระเพาะอาหารของเราเกิดการอักเสบ บวม แดง เป็นโรคที่ไม่ได้ร้ายแรงนะคะ แต่เกิดขึ้นได้บ่อยโดยเฉพาะในวัยทำงานเลยค่ะ สาเหตุหลักๆที่พบได้บ่อยนะคะ หนึ่ง ทานอาหารไม่ตรงเวลา สอง เครียดสะสม สาม ดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่ สี่ การใช้ยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด เป็นเวลานาน ห้า การติดเชื้อแบคทีเรีย เฮลิโคแบคเตอร์ ไพโลไรค่ะ และอาการที่สังเกตได้มีดังนี้ค่ะ ปวดจุกแสบร้อนตรงกลางท้องหรือใต้ลิ้นปี่ คลื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหารท้องอืด ซึ่งอาการจะมักแย่ลงนะคะ ตอนท้องว่างค่ะ สำหรับการดูแลรักษานะคะ หนึ่ง ปรับพฤติกรรมการกินของเรา หลีกเลี่ยงการทานอาหารรสเผ็ดจัด ของทอด แอลกอฮอล์ สอง ทานอาหารให้ตรงเวลา สาม ใช้ยารักษาลดกรดจากแพทย์แนะนำนะคะ สี่ หากติดเชื้อแบคทีเรียเฮลิโคแบคเตอร์ไพโลไรจะต้องได้รับยาฆ่าเชื้อจากแพทย์ ห้า ลดความเครียดและพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ สังเกตตัวเองหากมีอาการแบบนี้ อย่านิ่งนอนใจรีบไปพบแพทย์กันนะคะ อาเจียนออกมาเป็นเลือดดำหรือแดง มีอาการปวดท้องรุนแรง หรือมีภาวะช็อกค่ะ ถ้าเริ่มปวดบ่อยๆ อย่ารอให้ปวดเรื้อรังนะคะ มาตรวจให้ชัดที่ IntouchMedicare ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ